สวัสดีครับ เนื้อหา Trick Math ในคลิปนี้นะแนะนำวิธีพิสูจน์ว่า f เป็นฟังก์ชัน one to one นะแล้วก็ การหาอนุพันธ์ของ f inverse นะ ให้ f(x) มีสูตรเป็น x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 6x นะ จงพิสูจน์ว่านะ f inverse มีค่าความหมายคือให้พิสูจน์ว่า f เป็น one to one พอ f เป็น one to one ก็ f inverse จะมีค่าและหาค่าได้ นะเสร็จแล้วก็ มาหาอนุพันธ์ของ f inverse ที่จุด y เท่ากับลบ4มันใน Trick Math นี้นะมีเทคนิควิธี 2 อันคือวิธี พิสูจน์ว่า f เป็นฟังก์ชัน one to one อันที่2นะการหาค่าอนุพันธ์ของ f inverse fx เนี่ยเท่ากับ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 6x อนุพันธ์ของมันเนี่ย 3x กำลัง2บวก 8x บวก6อนุพันธ์ตัวนี้เนี่ยจัดรูปนะบวกเข้าลบออกนะกำลัง2สมบูรณ์นี่แหละนะ แล้วก็ยืนยันได้ว่านะ ตัวนี้เป็นบวกเสมอและบวกอีก2ส่วน3มากกว่า0แน่นอน พออนุพันธ์นะมากกว่า0ก็แปลว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้ ฟังก์ชันเพิ่มแท้ก็ต้องเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1พอเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1แล้ว f inverse ก็มีค่า มันคำว่า trick math ก็คือเราจะนำความรู้เรื่องอนุพันธ์ มาช่วยในการยืนยันว่า f เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เพราะฉะนั้นถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้ก็คืออนุพันธ์มากกว่า0นะอ้างได้เลยเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ถ้าเป็นฟังก์ชันลดแท้ก็คืออนุพันธ์น้อยกว่า0ทุกค่า x ก็เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เหมือนกัน มัน trick math ในการยืนยันว่า f เป็นฟังก์ชัน one to one เราเอาอนุพันธ์มาช่วย ถัดไปนะ หา x ที่ทำให้นะ f(x) มีค่าเป็นลบ4นะ f inverse ลบ4เท่ากับ x นะ f กระทำทั้งสองข้างนะก็ลบ4เท่ากับ f(x) แทนค่าสูตรแล้วนะ0นะ4ย้ายมาบวก แยก factor นะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบ2ก็แปลว่า f ลบ2เท่ากับลบ4 f inverse ลบ4มีค่าเป็นลบ2นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกราฟให้เห็นนะเป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้นะ x 0 y 0นะ x ลบ2 y ลบ4 ถัดไปให้หาอนุพันธ์นะ ของ f inverse diff เทียบกับ y ที่จุด y เท่ากับลบ4นะ เราก็จะใช้ trick math ตัวนี้นะ dx by dy เท่ากับ 1 ส่วน dy by dx ข้อพิสูจน์ไปดูได้ในคลิปหมายเลข 1275นะ x เท่ากับ f inverse y นะ f 1 to 1 มีอนุพันธ์ เพราะฉะนั้นนะ dx by dy เท่ากับ 1 ส่วนนี่กับเศษเป็นส่วนละ ทั้งการแทนค่าก็ต้องระมัดระวังนะ x ลบ2 y ลบ4 f inverse ลบ4ออกมาเป็นลบ2นะเพราะฉะนั้นอนุพันธ์ของ f inverse diff เทียบกับ y นะ ที่จุด y เท่ากับลบ4ก็คือกลับเศษเป็นส่วนนะ นี่ไง dy by dx ที่จุด x เท่ากับลบ2แทนค่าแล้วก็มีค่าเป็น1ส่วน2สรุปการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนอีกครั้งหนึ่งนะ มีฟังก์ชัน f(x) นะ หาอนุพันธ์ อนุพันธ์เป็นบวกเสมอ เป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้ ฟังก์ชันเพิ่มแท้เป็นฟังก์ชัน one to one เพราะฉะนั้น f inverse มีค่า ต่อไปนะหา x ที่ทำให้นะ f(x) มีค่าเท่ากับลบ4แก้สมการหาค่า x ได้ x เป็นลบ2 f inverse ลบ4เท่ากับลบ2ต่อไปหา dy by dx และแทนค่า x เท่ากับลบ2 dy by dx มีค่าเป็น2นะแล้วก็อ้างสูตรนะ dx by dy เท่ากับ1ส่วน dy by dx นะเพราะฉะนั้นนะ dx by dy นะแทนค่า y เท่ากับลบ4ก็จะมีค่าเป็น1ส่วน2นั่นหมายถึงว่า อนุพันธ์ของ f inverse diff เทียบกับ y นะเมื่อ y เป็นลบ4มีค่าเป็น1ส่วน2พบกับสาระน่ารู้ได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ